กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะบ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องเองก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่าวเตียงก็สิพาพี่พาน้องไปทางบ้าน ศรีวิไลเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะพ่อแม่พี่น้องไปอัปเดตเบิ่ง เฮือนซานลานแป้นของสามีก่อนหลังจากที่บ่าวเตียงซื้อไม้ซื้อตอกสังกะสอกสังกะสีไปให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเพิ่น อันนี้สิเฮ็ดไปฮอดไสพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะผู้ใหญ่เพิ่นก็จะเห็นผู้เพิ่นซอยแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าคืบหน้าไปฮอดไสแล้วบ่เตียงก็บ่ได้ไปหาเรา ประมาณอาทิตย์หนึงเนาะแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหรือยังเพราะว่าผัวเพิ่นก็เฮ็ดเป็นอยู่ว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าเราขึ้นโค้งหรือว่าตั้งเสาหรือว่าจังใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปชมนำกันบ้านสามีเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะพ่อแม่พี่น้องโตพี่น้องเอ้ยเพิ่นยัง ตอกต่ำๆอยู่นี่เนาะ ฮักอีหลีนี่พี่น้องเอ้ย โธ่ โอ้สบายดี โดย โอ้โตกำลังใส่เลยนี่เนาะ พี่น้องเอ้ย อ๋อโธ่ ใส่กันเลยพี่น้องเอ้ยสองคน อ๋อ โดย พี่น้องเอ้ย ยังเฮ็ดอึกกระทึกอยู่ สบายดีสามี
สบายดี
เอาเป็นหยังล่ะบัดนี้
ไข้
โอ้
ไข้แล้วพุ่นแหละ
ไปหาหมอหาหมอแล้วบ่
ไปแล้วเมื่อกี้นี่ก็ไปสร้างอยู่หลักสาม
แต่ยังบ่เซาบ่โอ้พี่น้องเอ้ยเด็กน้อยไข้หลายเนาะ
ยัง ลงมาแต่แก่งเกาะได้3-4มื้อ
โดย
เทิงเอื้อยเทิงน้อง
โอ้ มันบ่มีเวลาเฮ็ดเนาะหากได้เฮ็ดนี่พี่น้องเอ้ย
เรียกว่าที่ไปเอาเสาอยู่นาเข้าบ่ได้ปานน้ำดำน้ำหมดเลย
เฮ็ดได้เช้ามาแต่ไสเถอะนี่
ไปบักเอาเสาไม้จิกในนี่เมื่อวาน ไม่แดงบ่ได้
เอาเราจึงมาเปลี่ยนเอาเนาะ
โดย
<laughs>
เฮ็ดเตียงก็ยังบ่แล้ว
ที่เฮ็ดเตียงพร้อมพี่น้องเอ้ยและแค่ได้ไปนั่ง
โดย ไม้เพิ่นแก่มาแต่ดนแล้วเพิ่นกำลังซอย
โดย โอ้ยพี่น้องเอ้ยลูกสาวกับลูกชายไข่เบิดอันนี้เนาะ
โดย
ตั้งแต่รุ่นอ้ายมาแต่ก่อนผมบ่ป้าโต
โดย ไปซักยางกี้นี่
สบายดีลูกล่ะ
ตัวยาดูลูก
ฮะสุญญาดู
บ่ได้ลงแต่เอว
โดย พากันกินข้าวกินน้ำแล้วมื้อนี้
กินแล้ว
ไผมาเฮ็ดซอยซั่น
หาเพิ่นมาย่อเสาช่วยจ้างเพิ่น 50
โอ้ โดย
เพิ่นย่อผู้เดียวบ่ได้
พอดีทางผู้ใหญ่เพิ่นก็บอกอยู่ว่านั่นน่ะหาคนมาซอยก็ได้เดี๋ยวเพิ่นสิจ้างเงินให้
แต่ให้เพิ่นย่อเสาแล้วก็สิเฮ็ดเองบัดนี้เพราะว่าเฮ็ด
โอ้ โดย
อ่ะลุกก็ลุก
บ่ลุกก็ได้บ่ลุกก็ได้บ่ปลุกลูกก็อย่า มันเพิ่นไข้เนาะพี่น้องเนาะ
ไห้เบิดคืนเมื่อคืนก็ดีไปโรงเรียน
โอ้ยพี่น้องเอ้ย อันนี้หากันยกสดๆหมาดๆมื้อนี้เลยบ่นี่
โดย
ป๊าโตพี่น้องเอ้ย ก็บ่พักก่อนแน่บ่แดดแท้ <laughs> พี่น้องเอ้ย
ผู้ช่วยก็เพิ่นข้าวอยากแล้วเพิ่นว่า
อ๋อเพิ่นอยู่ในบ้านนี่บ่ผู้ซอยนี่ก็ โดยพี่น้องเอ้ย ป๊าโต
อ้ายกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้วอ้ายก็กินแล้วก็มา พ่อเพิ่นก็หยุดแล้วนะบ่ได้ไปขายเครื่องเลยเนาะ
บ่ได้ไปแต่โดนเลยแต่ลูกบ่สบายพู้นแหละ ไปขายก็บ่ค่อยได้ขายเพราะว่า
ไข่เบิด ทั้งเฮือนอ้ายก็เบิดเฮือน เบิดทั้งลูกทั้งพ่อทั้งแม่
โดย
<laughs> โอ้ ว่า
ไข้ไอ
ฮอด
คืนเพิ่นก็บ่ค่อยนอนพัดลมก็บ่ได้เปิดบัดนี้ เพิ่นไอเพิ่นไข้โดย
เป็นยาม ไปกวดเพิ่นมาได้ซะ
ว่าไข้ธรรมดา
ไข้ธรรมดานี่เนาะไข้หวัดไข้ไอ
แต่ยังบ่ได้ โดย
แต่ว่าก็เซายากยากพี่น้องเอ้ย กินอยู่บ่บักหล่านม กินนมอยู่บ่หำ
กินแต่นมแม่หวัดน้อยอยู่
โดย ขนมเอาให้เพิ่นกินอยู่บ่
ฮะ
ขนมมาให้เพิ่นกินอยู่บ่
บ่ได้กิน
บ่กินก็ย่าเนาะเดี๋ยวสิเอาแต่นมเล็กแต่ซอยเพิ่นกินบ่
โดย เพิ่นกินอยู่นมเด็กน้อยแต่ขนมน่ะบ่ได้ค่อยให้กินเพราะว่าเพิ่นเป็นหวัด
ยามเพิ่นเป็นไข้เนาะเอานมเล็กแต่ซอยมาให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย
โอเค โต ฮึบมาบักหลา มานั่งพี่ก็ได้พี่มันฮ้อนแดด
โดย
โอเค
ดูย่าดู
ถึงง่ายอยู่
ไปเฮ็ดโรงหมอก็ให้อยากมาก่อนเลย
ชิ้นหมูนี่
ขอบใจว่าเตียงหลายๆโดย
โดยอันนี้หมักไหม้ มาไว้ให้พอได้จะไว้ลงใส่บาตรบืนใส่อยู่บ่
โดย ใส่อยู่
โอเค อ่ะ
ส่วนหลายเพิ่นไข้กลางคืนจักบ่ได้คืน
หนีบไม้นี่แหละ
บ่ได้นอน2-3คืน
โดย
เมื่อคืนนี้เอื้อยไข่
<laughs> อยู่บ้านได้ช่างน่ะ
คนในบ้านนี่แหละหาเพิ่นมาช่วย
เอาอ้ายอะเฮาอันนี้เฮาให้ต่างหากเด้อ โดยเอาพอได้ค่ามาช่วยเพิ่น โดย
โชคดีได้โชค
<laughs> โดย มันเฮ็ดผู้เดียวบ่ได้เนาะ
โดยย่อบ่ได้
เพิ่นก็หามาเฮ็ดช่อยแล้วนี่
โดย
<laughs> ก็ย่อขึ้นแล้วแหละเพิ่นก็เฮ็ดได้อยู่
ใส่บ่ขอแต่เฮ็ดทางเทิงให้เพิ่นได้นะ
เมื่อวานนี่ก็ไปจมเสา ผู้เดียว ได้รถนะ
บ่พูนพูนสิไปซื้อ
อ๋อ
น้ำกินนี่บ่
เห็นแล้ว
โอ
โดย้
ผู้ไอฮอกฮอกอยู่พี่น้องเอ้ย
ไอจนบ่ได้นอน ไปซักยา
จักมื้อละบุ
ตั้งแต่อ้ายมาพู้นแหละ
ป๊าเป็นอาทิตย์แล้วยังบ่เซาอยู่เนาะ
แล้วก็ไปนอนแก่งกอกคืนหนึ่งเพิ่นลงท้องพร้อม
เคยไปนอนห้องหมอก็ไปนอน
โดย
แต่บ่เซาเนาะ
บ่เซา แล้วก็มากินยาอยู่บ้าน
ในกูดอก
โดย
มื้อเช้านี้เพิ่นไข้แฮงเอาไปรักษาอีก เบิด
โดย เมื่อเช้านี้ก็มาแต่รักสาม
โดย
อ๋อบักหลา
ไปซักยาอยู่รักษาแต่ ติด
เนี่ยไม้ให้เพิ่นกินกินได้อยู่บ่
ให้อ้ายกินมา
ไม้แอปเปิ้ลหั่นล่ะ กัดกินดิ เด็กน้อยบ่อยู่ดีก็หลายเด้พี่น้องเดี๋ยวนี้
ไปทางใดก็มีแต่ไข้ ไปขายเครื่องขายบ่ค่อยดีไข้
โดย ไผก็บ่อยากซื้อเนาะ
โดย ไปทางใดก็ยาก
โดย
ทุยาก่อนทุยาก่อน
บ่กินข้าวกินน้ำเลย
บ่กินกินแต่นม
โอ
อาหารก็บ่กิน
้
เพิ่นก็เลยงอแงบัดนี้บ่อยู่
จ่อยแล้วบัดนี้
โดย
เอื้อยก็บ่ได้ไปโรงเรียนเนาะ
บ่ได้ไปเมื่อวานนี่ไป้
โอ
บ่ได้ไปมื้อนี้
หากะไข้บ่ผู้เอื้อย
ไข้เมื่อคืนนี่มื้อเช้านี่อยากไปแต่ข้อยบ่ให้ไปว่ามันแดดเป็นไข้อยู่บ่ไปก็อย่าว่ะ
จะว่าติดมาแต่น้องบ่จัก
ติดนำน้อง <laughs> ดมแต่น้อง
นั่นเด้ส่วนหลายสิติดต่อต่อเนื่องกันได้
ว่าตัวนี้เลยพอดีเลย
โดย
มีโอกาสเลยนะนี่ตอกผนังเลยนี่เส้นนี่พอดี พอดีเพิ่งอ่อนนี่แน่น
กินบ่ล่ะกินนะ
ไปตอกผนังฮะ
กินบ่นมแล้วก็ซอย สิได้มีแฮง
เส้นเดียวแล้วคือเอาตัวนี้เลยใส่
ซักยาก็ซักอยู่ติ
ผนังเลยผนังนึกว่ายันบ่ใหม่
ซัก
ผนังเลยบัด
เพิ่นซักให้อยู่ปีปลายแล้ว
จับใส่ได้แล้ว
มันสุดแต่ว่าบ่เซาเนาะ
โดย เทิงซักเทิงกิน
ผู้อีหล่านั่นก็ ติดประจุประจื้ออยู่ นี่เพิ่นก็เฮ็ดเตียงไว้นั่งนั่นนี่เนาะ
โดยแต่ยังบ่แล้วไม้เพิ่นเอามาเบิ่นเบิดแล้วยังสิไปเอาอยู่โขง
งามยังบ่แล้ว โดย
ไม้เพิ่นเอามาแต่โดนแล้วว่าสิซอยเฮ็ดบานประตู ก็บ่มีไผแล้วก็เลยบ่ได้เฮ็ด
โดย
แต่ก็มาเฮ็ดเตียงนั่งบัดนี้
ต่อไปนี่ซ้ำเก่าเลยเด้อนี่เนาะ
โดย
โอ้เฮือนกว้างเลยเด้อบัดนี้สาวมี
ว่าตอนไม่ขนางนั่นเลยเนาะ
เพิ่น มีมุงนั่งแหน่
เออ
<laughs> มุงไว้เครื่อง
ไว้
โอ้ยปกติมันจะตก
อันน่ะจักแผ่นบุเพิ่นว่า20 แผ่น
มันมาจับคนอะไรมันจะ ลุกขึ้นง่าย
พออยู่บ่ไม้แป้น
จักบ่รู้
ใส่ก่อน ว่ามันสปอนยาก
อืม คือสิพออยู่ดอกเนาะ
โดย
เป็น 4ห้องพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ขนางก่อนบอก
โดย
เอาได้จ้า
เออ
เดี๋ยวบานประตูเพิ่นก็สิซอยใส่เองเพิ่นเฮ็ดเป็นอยู่
เดี๋ยวนี้แหละ
เฮ็ดเป็นอยู่บ่
โดยเพิ่นแต่ก่อนเพิ่นก็เฮ็ดขายอยู่
โอ
คือว่าซอย้
แต่บ่ออกเรือนมาบ่มีไผแล้วก็เลยบ่ได้เฮ็ด
มันก็ได้มาต่อเลย
ใครแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
ได้ฟืนได้ไฟเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยพู้
น้อยได้ได้ครับ
ไฟแล้วก็ต่อลงมาแต่เสาไฟฟ้า
นางมันก็เบิ่งดูมันผักมันนะ
เรียบร้อย
มันที่เปอร์เซ็นต์นะมันอยู่เปอร์เซ็นต์นะ
ไอ้อีกแล้ว
ไอยังกะฮอกกะคอกกะคอกอยู่
โดย
พากันกินข้าวกินน้ำกันยังค่ะมื้อนี้
กินข้าวกับซี้นอาขางัวมื้อนี้
อ๋อ
อย่างนี้อ่ะ
เป็นมื้อบุญเนาะ
ไปไสลูก โดย
เออเอาๆให้เพิ่นลงย่างดูย่างได้บ่
ยังได้อยู่แต่เพิ่นบ่ได้ใส่ส่งซ้ำ
อื ม <laughs>
ไปไสลูกไปไส
อืมอยู่ไปไสล่ะ
ไปทางใด บ่ได้ลงแต่แอวตั้งแต่ตื่นนอนมาข้อยพายเบิดมื้อ
แอวแหล้วเนาะเออ
เพิ่นงอแงเพิ่นบ่กินข้าว
โดยโดยโดย
เอื้อยก็นอนคักแท้อยากนอนบ่
อืม
เมื่อย
ไปขายของขายของก็แม่นหยุดจักมื้อเลยอันน้อง
หยุด ตั้งแต่เอาลูกไปนอนโรงหมอ
อ๋อ
ที่แต่โดนเลย
ไปนอนโรงหมอแก้งโกะ
โดย
แพงอยู่บ่ค่าหมออยู่พู้
เฮ็ดใบยั่งยืนไปก็บ่ได้อันนั้นเสีย
อ
เฮ็ดืใบยั่งยืนจากพ่อบ้านไปชุดก่อนนี่บ่ได้เฮ็ดบ่รู้
ม โดย โรงพยาบาลรัฐเนาะ
โดย
เพิ่นก็เลยช่วย เออโดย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 
ไปไสลูกนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งลงนั่งลง
อืมเอ้ากินโลดบักหล่ากินโลด อื
นั่งนั่งนั่งส่งบ่ได้ใส่ส่งอยู่เทิงเรือน
ม <laughs>
<laughs> นั่งลง
นั่นแหละบ่ปากบ่เว้านำเลยบัดนี้เนาะ
<laughs>
เออ
นำพ่อก็ยังบ่ไปค่ะไข้อยู่แต่นำแม่
เออ
เฮ็ดหยังก็อุ้มเฮ็ด
อืมตื่นนอนแหละ สบายดีเด้อ
<laughs> สบายดีแม่
สบายดีไว้
นั่ง
อืม
ป้าก้อนโทรศัพท์นะลูก
นั่นแหล้วแต่บ่ได้กินขนมแล้วบัดนี้
<laughs>
บ่สบายดีกันเลย
ลุกก่อนสบายดี มึงแน่นี่ระบาดเอายังมาฝากนี่
<laughs> อืม หากะไข้หม้อนี่ติ
ไข่โตยังเหี่ยวอยู่ไข่เมื่อคืนนี่
อ๋อ อืม เพิ่นก็อยากงอแงพี่น้องเอ้ย นั่งลงล่ะนั่งลงตกเตียงนะฮะ
เออเด้อ
อยากกินนมบ่แกะให้เพิ่นกินดูแกะให้เพิ่นกินดู
มาข่อยเอาให้มา
หันกระตอกเลยเหรอ
เออ
นั่ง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  นั่งสิกินบ่ลูก ฮะ กินบ่ ลุกก็แม่มันติอันนี้ ระบ่าวมาหาข่อยบ่ลุก
<laughs>
สบายดีระบ่าวแหละ
สบายดีหรือยัง สบายดีก่อนไว้
สบายดีก่อนลูก
สบายดีด้วยฮะ แล้วบาดนี้
บัดนี้แหละกิบ่ได้ธงงาม
บ่ได้แล้วบัดนี้บ่สบายดีไปช่าง <laughs>
บ่สบายดีซ้ำบัดนี้ ไป ญาติกันลิ้นนั่น
อืม
ถามระบ่าวแม่กินข้าวแล้วบ่ซั่น
<laughs> มันกินบ่ได้กิน ดูดกินได้บ่
อัน กินไหมบ่กิน
อากาศก็ร้อนเนาะอ้าวซั่นอ้าโธ่อยู่เทิงเรือนนี่อยู่บ่ได้เด้น้องเนาะ
โดย บ่ได้อ้าว
อืม เหมเพี้ยๆโอ้
เลย โดย ขณะอยู่ตารางก็ยังแหม
พอดีแล้วตอนนี้เฮ็ดอันนี้แล้วก็พอดี
โดย
นั่งอยู่ข้างล่างนี่
เพิ่นมุงแล้วก็สิให้เพิ่นเฮ็ดอันนี้ต่อบ่มีมุงหนังนะ
มันเย็นๆ โดย เพิ่นก็สิอันนั้นมาเฮ็ดนำอันนั้นตลอดอยู่บ่สร้างเพิ่น
บ่นะเพิ่นมาแต่มื้อนี้แหละ
อ๋อ เพิ่นว่าสิอันน่ะทางผู้ใหญ่เพิ่นว่าอยากให้ จ้างคนมาเฮ็ดช่วยนำเพิ่นว่านะ ก็เพิ่นเฮ็ดผู้เดียวก็ได้อยู่ติ
โดยเพิ่นเฮ็ดผู้เดียว
โอ
พอแต่หามาย่อซื่อๆ
้ โดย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 
เพิ่นย่อเสาบ่ได้
สบายดีก่อนไว้
สบายดีก่อนไป
เอาอันระบ่าวอ้ายสิเอาเงินไว้ให้
โดย
อันน่ะผู้ใหญ่เพิ่นว่าให้ฝากเงินไว้ให้ น้องและให้น้องเก็บไว้เพื่อว่า
โดย
สิจ้างสร้างคนมาเฮ็ด
โดย
ช่วยผัวน้องหั้นนะจ้างไผก็จ้างเด้อ
ขอบพระคุณหลายๆโดยแล้วก็ขอบใจบ่าวเตียงหลายๆโดย
โดยมาช่วยกันมันจั่งแล้วไว โดยผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเพิ่นแหละเพิ่นบ่ประสงค์ออกชื่อออกนามเนาะ
โดย โดย โดย
อยู่ทางจังหวัดอุดรน้องหล้าอวยพรให้เพิ่นแหน่เด้อ
โดย สาธุขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อที่มาช่วยมาอุดหนุนข้าน้อยและครอบครัวที่มาช่วยเหลือให้ เรือนกว้างขวางอีกที่มา ช่วยเฮ็ดช่วยสร้าง
โดย
และขอขอบมุกขอบใจหลายๆ
โดย
และก็ขอบมุกขอบใจบ่าวเตียงทองที่เป็นสะพานบุญให้ขอให้รุ่งเรืองตลอดปีและตลอดไปและผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคนเด้อขอให้มีแต่โชคแต่ชัยขอให้มีแต่คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นทานมาให้ข้าพุทธเจ้าส่ำนี้ขอไหลคืนไปร้อยเท่าพันเท่าปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อ
โดย โดย
ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเบิดผู้คนสาธุ
สาธุ โดยโดยเอ้า เจ้าก็เซาไวๆเด้ออีหล่าเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โอ้ยเนาะไข้เบิดเอื้อยเบิดน้องพี่น้องเอ้ย
ไข่เบิดเอื้อยเบิดน้องเอื้อยก็บ่ได้กินฮอดข้าวตั้งแต่เช้าพู้น
บ่ได้กินฮอดข้าวเลย
โดย ไข้แลบ่ค่อยกินข้าว
โดย คำว่านั่นแหละคำคืออันนั้นก็หาเพิ่นเฮ็ดต่อนำเลยก็ได้แล้วจ้างเพิ่นเนาะ
โดย โดย
มันจั่งแล้วไว
ประมาณ 2-3มื้อก็แล้ว
เออๆแล้วก็จ้างเพิ่นเฮ็ดหาเพิ่นสิให้เพิ่นมื้อเท่าใดก็ให้แล้วแต่น้องพิจารณาเอาแหละ
โดย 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 อันนี้ก็จ้างเพิ่นมื้อ50อันนี้ก็ดี
คุยกับเพิ่น โดย
แล้วกี่ฟ้าวให้เพิ่นเฮ็ดให้มันแล้วแล้วอยากเปิดร้านขายเครื่องปั่น
แม่นๆๆคือเห็นน่ะปั่นเครื่องปอกเครื่องปั่นมาใหม่บ่
โดยไปซื้อมามื้อนั้น900
<laughs> ปั่นดีอยู่บ่
โดย
เออเตรียมเลยเนาะ
โดย
โด
เครื่องแยงอยู่ไปซื้อในหลัก 3 900ต่อเอานำเพิ่น
ยๆๆ อื ม อืม เจ้าๆเอาซะอ้ายกลับป่าเด้อบัดนี้เด้อน้องเด้อ
โดยโดย
เดี๋ยวบ่าวกลับป่าเด้อบักหล่าเด้อ
สบายดี โดย สบายดีเปล่าไหมลูก
เออ
<laughs> เพิ่นน่าก็ตื่นนอนงองี
อ้าวบ่สนเลยบัดนี้ <laughs> เห็นว่ากลับป่ากันเด้อล่ะเด้อ
ตอบกันแม่ลูก
บ่สนเลยเป็นไข้แล้วงอแงกันเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
โดย
ไปกลับป่าเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
อ้าเจ้าสร้างเพิ่นก็ยังอึกกระทึกรึกนองอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ อา อันนี้ต่อออกมานี่จักเม็ดอ้ายนี่
3 เมตร
3 เมตรเนาะ อ๋อ โดยที่เจ้าไล่อันไม่เป็นปูพื้นนั่นรวมสองข้างเลยบ่ หรือว่าข้างเดียวนี่บ่
โอ้มันก็ได้พอได้ทาง
พอแต่ข้างเดียวนี่พอมันต่อออกยาวเนาะ เออ20แผ่นพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็กว้างพอสมควรอยู่ <laughs>
มาเป็น
โอเคแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ ก็ผู้จะได้กว้างขวางตัวเก่าหั้นก็3 เมตรบ่ฮะอ้ายเรือนเก่า โอ้เป็น6แล้วได้บัดนี้เนาะ พี่น้องเอ้ย กว้างกว้างกว้างบัดนี้ ครั้งแรกบ่เตียงบ่อยากให้เราเกาะออกมาน้อยๆ พอดีกระเทิบอันน่ะ แบบเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแต่ว่าเราเฮ็ดแบบเป็นเรือนเลยเด้อพี่น้องต่อเป็นเรือนออกมาเลยเนาะเราก็อยากได้เรือนกว้างก็เลยต่อ ออกมาเลย ก็คักงามๆพี่น้องเอ้ยเนาะ เรากำลังเฮ็ดอยู่ลูกก็บ่สบายให้เพิ่นจ้างช่างคนหนึ่งพี่น้องมาเฮ็ดช่วย บ่เตียงก็เอาเงินมาให้เพิ่นนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ พอได้อันน่ะช่วยสู้ อัน ผัวเราพอได้แล้วไวเราก็สิไปค้าไปขายเครื่องขายของพี่น้องเอ้ย เนาะ เราก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆอยู่ทางฝั่งไทยอยู่จังหวัดอุดรพี่น้องเอ้ย เนาะก็ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้สุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนได้ช่วยสู้ทาง สามีเนาะทางครอบครัวมาส่ำใดก็ขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่า สาธุเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้องอย่าเดินทางไปต่อก่อนบัดนี้เนาะพี่น้อง